ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะรูนครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที ก่อนเริ่มเกมนะครับผมได้กดเลนก่อนแต่ว่าเพื่อนแย่งไปแต่ว่าผมอยาก test ในเรื่องของ damage ของเทลนานะครับแม้ว่าผมจะโดนบ่นแต่ผมก็ติดมึนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าน channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่โดน nerf นะครับคือ Tel'Annas เขาโดน nerf เรื่องอะไรบ้างนะครับ
逃げよのみ。
เรื่อง skill หนึ่งผมจะสรุปให้เลยแล้วก็ขึ้นรูปไว้ให้นะครับก็จะเป็นความแรงนะครับโบนัสความเร็วในการโจมตี2อย่างนะครับก็คือ ตามนั้นเลย เร็วโดน nerf ในช่วงต้นเกมแรงโดน nerf ในช่วงต้นเกมนะครับ เขาบอกว่ามันแรงเกินไปนะในช่วงต้นเกมก็ nerf ซะเลยฮะ <laughs> nerf กันดื้อๆแบบนี้เลย เอาละต้นเกมแบบนี้เรามาดูกันว่า damage เขาจะง่อยขนาดไหน ประมาณนิดนึง หมดแล้วเสิร์ฟอย่างสวยครับ มาต่อเลยเรายังดื้อดันนะครับ เรายังดื้อดันดื้อดึง อันนี้เป็น rank Diamond ด้วยนะครับผมอยาก test ดูว่า rank Diamond ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนักนะ หรือไม่ก็อาจจะเห็นในคลิป2คลิปนะครับ ที่เหลือก็ตามสูตรเลย ให้เพื่อนๆดูว่าราวๆนี้ เล่นกันประมาณไหนแต่ก็เล่นกันเป็นทรงอยู่นะเท่าที่ดูเล่นกันเป็นทรงอยู่นะครับ
ここに残ったのはある約束を果たすため。仙人の境地。
เพื่อนโดนเวทก็มาช่วย
ของเราถูกโจมตี
รองเท้ามาแต่ไม่ควรเอา ป้าไปฟาร์มนะครับ ยิ่งเป็นขาตายของเทลนัสด้วยนี่ยิ่งไม่ควรเลยฮะ มันหมดยุคของ carry ไปแล้วแต่ถ้าแบบว่าเล่นกันเป็นทีมอะไรก็ไม่แย่นะ แบบกดทีม5อะไรเงี้ย แต่เป็น carry ตัวอื่นนะไม่ใช่เทลนัสนะครับ ตรงนี้เดินช้าจริงๆครับเดินเกมช้าหน่อยช้าเลยไม่ได้ช้าหน่อยเอา Dark Slayer ไปครับ เดี๋ยวให้ดูกันยาวๆต้นเกมมันลำบากขนาดไหนเนี่ยยิงคนได้ประมาณไหน
ของเราถูกโจมตี
โอ้เปิด map แบบนี้กลับดีกว่าครับ <laughs> ไม่เอาเพื่อนไม่เอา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  ไม่เอากูเคลียร์นะเว้ย เขาเปิด map แล้วเราสู้ทูเรนไม่ได้ด้วย กลับมาฟ้าเหมือนเดิมครับ timing บอ
กลับบ้านก่อน
逃げぬもみじ。
แต่เบาจริงนะ จาก base 101เหลือเท่าไหร่นะที่70หรือ75นะประมาณนี้แหละ แต่ AD มันยังเท่าเดิมนะ 0.25 ก็
仙人の境地。
ต้องลองดูอ่ะ
万物の声を聞こう。
ไปที่ Firestorm Bow ต่อครับ
禁猟
ดึงมาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์เลยนิดนึงครับ แล้วก็บัฟแดงเกิด
ここに残ったのは
ช่วงแรกอาจจะไม่มีอะไรทำนะเดินไปก่อนนะครับ
仙人の境地。
โอ้ยยังเบาอ่ะขอบนอีกหน่อย โอ้โหเหลือ40กว่าไม่ไอ้นี่นี่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทุกคนเลยประวัติที่แบบว่า หรือเป็นแบบดวง จะลาดบัฟได้ปุ๊บมันมาตลอด มาตลอดตลอด
ของเราถูกโจมตี
ตกใจโอ้โหมังกรเล็กนึกว่าคนมา เอาเรื่อยๆครับตรงนี้เรื่องของการเงินเอามาก่อน นี่ครับเดินเกมช้าจริงๆก็ด้านบนป้อมแตกผมมาแก๊งด้านล่างก็ไม่ได้นะครับ
なりにし者。
damage ไม่พอ เป็นชาลอตด้วย แต่ถ้าเป็นชาชักนี่ก็จะอร่อยนะครับไหนมีกระตุกนิดนึง <laughs> มีกระตุกกิตักนิดนึง ฟ้าต่อครับตรงนี้ผมไม่ไหวจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อือฮึอือฮึอือฮึ เดี๋ยวไอ้สไลด์มาอย่างนี้เลยเหรอ สไลด์มาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน
禁猟の矢。
กำหมัดกูซอยป้อม แรงอยู่ครับเทลนาซอยป้อมนี่แรงครับแรงเลยครับไม่ใช่แรงอยู่แรงเลยนะ
ของเราถูกโจมตี
มีคนอยู่ทุ่งหรือเปล่าครับเนี่ยโหเดินมาเลย ไม่สู้ครับตอนนี้ผมเลือกที่จะไม่สู้ดีกว่า เราสู้ไม่ได้ครับทูเรน
仙人の境地。
ฟาร์มไปก่อนนะในเรื่องของ skill ของเรานั่นแหละประมาณกลางเกมมีของนะครับ แต่ถ้าหลับแบบนี้ก็โดนเลยครับ <laughs> แม่จะมาปาด จะมาชิงสายฟ้าใส่ มังกรดีกว่าครับเอา damage ขึ้นมาหน่อย ในเมื่อ damage เราน้อยแล้วก็ต้องพึ่งจากเจ้ามังกรตัวนี้ครับมังกรแสง เล่นด้านบนดีกว่าครับ ต้อง ultimate เจ็ตลีก่อนแล้วค่อยซอยด้วย skill หนึ่ง ultimate เจ็ต มีค่าเล็กน้อยครับไปซอย creep ซะก่อน ตามสุดเพื่อนมีแดง นั่นละนั่นละ คริใหญ่มาแล้วฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้เปลี่ยนพลังแฝงมาด้วยนะเป็นพลังแฝงรวยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะแบบฟาร์มแล้วรวยไปเลย แต่จะให้ดีก็ อย่าเล่นดีกว่านะครับ พอเห็นภาพที่ผมเล่นไหมผมไปเติมเลนไข่ไม่ตายเลยนะฮะ ยกเว้นแต่แบบฟาร์มในประมาณ3 wave แล้วมั้ง เพิ่งได้ขึ้นไปเล่นครับ <gasps> อยากกับนี้ ล็อกซ้อนเลยแม่งเอ้ย เกมก่อนก็โดนไปครั้งนึงละ ไม่เข็ดไม่เข็ดไอคนล็อกซ้อนเนี่ยไม่เข็ด บับโอ้โหสวยงามครับ จังหวะแหลม ทำไงดีวะ มีไหมเนี่ยโอเคไม่มีแล้ว เปิดไปก็เท่านั้นแหละ เอาสไลด์ไอ้นี่มัน เจอหน้าผมมันสไลด์ใส่หน้าตลอดเลยว่า สวยนะเคที่เป็นทรงเลยนะครับอ๋อหลังมาเพื่อน ซอยได้เท่านี้ ซอยได้เท่านี้อย่าตามไปเอาของนู้นสิ โอ้ดาบซาตาน ทดสอบประสิทธิภาพว่าเราไม่มี flicker ด้วย มีแค่การยืนยิงเท่านั้นเนี่ย
เรียก Dark Slayer
ปล่อยที่เลนบนไปเลยครับ นี่ดีกว่าขี้เกียจลงล่าง เปิดหน้า แต่ skill เขาค่อนข้างน่ากลัวอยู่ครับทั้งเจ้าแม่โน่นนี่นั่น skill ไกลอยู่ครับแต่ละตัว เวลาที่เราจะก้าวเข้าไปยิงนี่ก็ระวังไว้อะ นี่ดูดิ มาแล้ว ตายผมควรละ นี่ผมควรละ อีกทีนึงว่าหลบขวามา ล็อกหลบขวาแล้วซอยคืนซอยคืนซอยคืนนี่เก็บหมดตี้
払う。
ไม่มีอะไรมากครับทำไมเมื่อกี้ผมไม่รับให้เพื่อนใช่ไหม ตอนแรกผมจะมารีวิว Tel'Annas carry นี่แหละ มาแยกเลนผมนะครับ <laughs> นี่คือความแค้นของผม ไม่เป็นไรเรามาฟาร์มได้ครับ
両軍。
นี่นะเพื่อนพิมพ์มาเลยว่าสุดท้าย Tel'Annas เล่นดีสุดเป็นไง
仙人の境地。殻は炎と
หน้าล็อบบี้นี้แบบโหแซะผมเต็มที่เลย
なりにしまま。
ไปกันต่อที่ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ออกจอกเกาะเหรอ เอาตายแล้ว คือคิดว่าเกมนี้ผมอาจจะไม่ออก Broken Spear ครับแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่อง Morning Star เลยอ้าว ไม่ได้ออกเจาะเกาะ แม่จะยิงใครเข้าครับนี่ มาละอย่างนั้นเราขึ้นดาบแดงไว้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วโอ้โห เวรกรรมเวรตะไล มา Morning Star
この地は我が守る。
ล้อเล่นครับไม่ก็ รอสักอย่าง รอให้เพื่อนเซตอะไรให้ได้ไม่ก็นี่ครับมังกร
仙人の境地。
เซนี่เนาะ
万物の声。
ดูดิมันกดถูกจังหวะตลอดเลยแบบว่ามังกรใกล้ตายดีนะเราไม่อยู่ใกล้มังกร นี่อะไรอะไปตายแล้วมากดยอมแพ้อะไรครับเนี่ยแย่งเลนเราเฉย เล่น carry แล้วแบบว่า ไปแยกเองอ่ะเราก็เดินตามแทงอยู่นี่
化け狐はかも。
ตาย โอ้โหไม่มีจอกเกาะไม่มีจอกเกาะแต่ว่าเลือดลดประมาณนี้ดาบแดงผมทำงานดาบแดงผมทำงานสักที
金狐。
มาแล้วจอกเกาะ 20% นะ ฮาเลยว่ะ
Ally has been defeated.
ติดใต้สำนึกที่แบบดาบแดงอย่างเดียวนะเอาแรงไว้ก่อนดาบแดงไว้ก่อนครับ แรงไม่แรงก็ดาบแดงไว้ก่อน
化け狐の矢。
เผื่อเพื่อนสปีกเกอร์ เผื่อเพื่อนสปีกเกอร์ skill 2ไถมา โอ้ช่วงนี้ก็ระวังไว้ให้ดีครับรูอิโรเมียนี่แบบยิ่ง skin VIP 7นะเต็มเซิร์ฟอะตอนนี้
仙人の境地。
เข้าไก่ตัวนี้ก็ไม่ดีครับไม่มี flicker ก็ระวังไว้ให้ดี อันนี้บอกตัวเองอยู่ครับพยายามบอกตัวเองอยู่ เราจะเปลี่ยนเป็น carry fighter ไปไม่ได้ครับเกมนี้ต้องอยู่ระยะไกลๆหน่อย ไขสายมาเลยครับ สายมา ฟาร์มกันต่อเนื่องครับผมไม่สนใจยิงคนยิงจะยิงคลิปด้วย กลับไปยิงคนดีกว่า สโลไปก่อน ถ่ายมาเพื่อนขอยิงแทงหน่อยดิ ยิงแทงหน่อย แทงก็แตก
亡き魂を鎮め。
แต่แทงแตกแบบนี้ครับตัวบางจะไม่เหลือหรอ ได้ 20% เราก็ แล้วนายจะหยุดเดินทำไมล่ะก็ว่าวดีครับ ซอยซอยซอยโอ้โหซอยล่วงไปเลย ใครเข้ามาในโอ้โหมอร์นิ่งตา1 2 3 3แก้ในเลือดประมาณ 70%
神の名をもって汚れを払う。
3 ทีครับ ร่วง แล้วฟิกเกอร์ไถเข้าไปข้างในโอ้นึกว่าจะไถเข้ามานอกให้ผมซอย1 2โอ้โห2ที่แตก
亡き魂を鎮め。
70% เหมือนกันนะครับแสดงว่าอยู่ที่ฮีโร่แล้วล่ะว่าตัวบางมีเกาะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เบสพื้นฐานของเลือด เอาจริงๆเลยนะครับแนงไดมอนด์ก็ณตอนนี้นะที่เขาตกมาก็คอมมานเดอร์เขาก็ยังเป็นทรงกันอยู่นะผมคิดว่าไม่ได้แย่เลยนะเขาเล่นกันดีอยู่นะครับเพื่อนมาโดนเวทก็พยายามมาช่วยเพื่อนนู่นนั่นก็ใช้ skill กันค่อนข้างดีอยู่นะก็ เล่นกันให้ดีครับ rank Diamond อย่าไปดูถูกนะเล่นกันเก่งอยู่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครจะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับนี่ คะแนนลดไม่ใช่อะไรครับแม่งล็อกซ้อน